จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผู้ที่มี สิงห์งาแกะปัจจุบันนะอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเล่นหาหลักแสนหลักล้านทั้งสิ้นนะครับ แล้วแต่ความสวยด้วยนะครับ เล่นหาปัจจุบันน่าจะอยู่หลักล้านนะครับ ต้องบอกว่า rare item ครับ เกจิอาจารย์ผู้ซึ่งมีอายุยืน หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าปีเลยนะครับ ปัจจุบันเล่นหาหลักแสนแล้วนะครับ อันนี้ต้องเป็นคนรุ่นเก่านะถึงจะรู้จักนะครับ เกจิอาจารย์ยุคต้นๆเลยนะครับ ของจังหวัดนครสวรรค์ กลับมาแล้วนะครับคอนเทนต์ห้าเกจิดังในหนึ่งจังหวัดนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเป็นแหล่งรวมเกจิดังมากมายนะครับ รวบรวมแล้วเนี่ยต้องมีร่วมๆร้อยเลยทีเดียวที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะพูดให้ห้ารูปด้วยกันนะครับ หนึ่งเลยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ผู้ที่มี สิงห์งาแกะปัจจุบันนะอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับ แต่วัตถุมงคลที่จะมาแนะนำกันก็คือหนึ่งเลยรูปหล่อนะครับ เอ บี ซี ดี สองสี่แปดสอง วัดหนองหลวงเป็นหล่อโบราณนะครับ เหรียญรุ่นแรก สองสี่เจ็ดศูนย์ และเหรียญ สองสี่แปดสอง นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเล่นหาหลักแสนหลักล้านทั้งสิ้นนะครับ แล้วแต่ความสวยด้วยนะครับ องค์ที่สองที่เราจะมาพูดถึงนะครับ คือหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อพรหมเนี่ยยังมีงานต้มยาแจกชาวบ้านนะครับ เป็นทานนะ แจกไปรักษาโรคนะครับ ยังมีอยู่ทุกปีนะครับ ท่านเนี่ยเป็นหมอยาและมีความรักมีความชอบเนื้อระฆังมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาแนะนำนะครับ หนึ่งเลยเหรียญสงน้ำที่เป็นเนื้อทองระฆังของท่านนะครับ อันนี้หายากนะครับ เล่นหาปัจจุบันน่าจะอยู่หลักล้านนะครับ และสองสมเด็จที่เป็นเนื้อทองระฆังต่างๆนะครับของท่าน รวมถึงเข่ากว้างหลังเต็ม เข่ากว้างหลังเรียบ เข่ากว้างหลังเข็มกลัดนะครับ ต้องบอกว่า rare item ครับ สามเลยก็ไม่พูดถึงไม่ได้เหมือนกันนะครับ เกจิอาจารย์ผู้ซึ่งมีอายุยืน หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าปีเลยนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนั่นเองนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ยอดนิยมมากๆ ในปัจจุบันคนหากันเยอะมากๆนะครับ เนื่องจากราคาเนี่ยยังย่อมเยาอยู่ ถ้าเทียบกับเกจิอาจารย์ในยุคเดียวกัน เช่นหลวงปู่ทิม หลวงพ่อคูณอะไรอย่างนี้นะครับ และรุ่นที่จะมาแนะนำกันหนึ่งคือเหรียญอายุยืนนะครับ ทั้งเหรียญเต็มองค์ เหรียญครึ่งองค์นะครับ สองคือเหรียญมหาลาภ สามคือรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ รูปหล่อรุ่นแรกปัจจุบันเนี่ยหากันไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ยิ่งเจอนวะยิ่งต้องเก็บนะครับ ปัจจุบันเล่นหาหลักแสนแล้วนะครับ สี่ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับปัจจุบันหลวงพ่อพัดเนี่ยก็มีอายุร้อยกว่าปีเข้าไปแล้วนะครับแล้วพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆที่ท่านทำไว้เนี่ยมีหลายต่อหลายรุ่นด้วยกันนะครับแต่เอารุ่นที่เราพอรู้จักนะครับก็หนึ่งเจ้าสัวนั่นเองเจ้าสัวเนี่ยอาจารย์บอยเข้าไปทำไว้นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วนี่นะครับปัจจุบันก็ยังเล่นหากันรุนแรงอยู่ยังมีคนหากันอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วสองคือรุ่นที่พี่ป๋องทำไว้นะครับแล้วรุ่นเด็ดๆหลักๆของพี่ป๋องเนี่ยก็เห็นจะเป็นเจริญพรนะครับราชาพยัคฆ์เหรียญเมตตานะครับแล้วอื่นๆอีกมากมายและองค์สุดท้ายนะครับที่จะพูดถึงกันนะครับเกจิดังจังหวัดนครสวรรค์อันนี้ต้องเป็นคนรุ่นเก่าแล้วถึงจะรู้จักนะครับพ่อทองวัดเขากบนั่นเองพ่อทองวัดเขากบเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกจิอาจารย์ยุคต้นๆเลยนะครับของจังหวัดนครสวรรค์ถ้าเปรียบเทียบกับจังหวัดนนท์เราเนี่ยก็แทบจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเลยก็ว่าได้นะครับแล้วพ่อทองวัดเขากบเนี่ยเหรียญรุ่นแรกนิยมเล่นหากันนะครับหลักแสนถึงหลายๆแสนได้รูปหล่อรุ่นแรกของท่านก็เล่นหากันเช่นกันนะครับ และพี่ๆอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับอยากให้เราพูดถึงพระในจังหวัดไหนหรือในนครสวรรค์เนี่ยขาดตกบกพร่องหลวงพ่ออะไรนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ